สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินยูสคาร์เป็นประจำเช่นเคยนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มีรถสวยๆผ่อนสบายๆปีใหม่ๆ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะทาดาคันนี้เลย คันนี้นะคะก็คือนิสสันมาร์ชนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้ปีใหม่ๆ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย เดี๋ยวเรามาชมตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รถคันนี้เนาะก็เป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ หนึ่งจุดสอง อี เบนซินนะคะ ต้องบอกเลยเป็นรถอีโคคาร์ผ่อนสบายๆนะคะ ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟ multi-reflector นะคะ ทุกคนสวยๆเลยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นรังผึ้งสีดำนะคะ โลโก้นิสสันสวยงามชัดเจนสีโครเมียมแบบนี้เลย ราคาคันนี้เนาะก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียง ห้าพัน บาทเนาะก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าอีกฝั่งสวยงามไม่แตกไม่ชำรุดไม่เหลืองนะคะ ตัวรถสวยงามมากมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ทุกคนมาดูในส่วนของแม็กและยางกัน นี่เลยนะคะ ได้แม็กเป็นแม็กขอบ สิบห้า แม็กแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ สวยกริบทั้งคันนะคะคันนี้เดี๋ยว ต้องแบบต้องบอกเลยว่ามันเขาทำมาให้ใหม่นะคะ พอที่เต็นท์ได้มาเนาะทุกคนก็ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ มาดูในส่วนของซีรีส์ยางกัน หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะอ่ะถัดมาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทมานะคะ ทุกคนใต้ท้องรถสวยๆ ไม่คดไม่เบี้ยวนะคะ ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะ กระจกตัวรถนะคะ กระจกข้างนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าสีเดียวกันกับตัวรถให้เลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทุกคนทุกคนก็จะได้รถปีใหม่ๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ มือจับประตูสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันชดาเปิดมานะคะ ก็จะเจอกับภายในนะคะ ที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลย แต่งตัดลวดลายมาสวยๆนะคะ เป็นสีเทานะคะ ทุกคน เป็นสีเทาดำนะคะ สวยๆเลยเบาะผ้าไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่เลย ตัวรถไม่ช้ำเลย เบาะไม่ย่นไม่ยับนะคะ เบรกมือสวยงามนะคะ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะคะ พวงมาลัย power นะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ตัวรถคันนี้กันเลย อ่ะ ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะ ใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเท่านั้นนะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ อ่ะ สวยๆทั้งคันนะคะ คันนี้ แอร์ก็ได้เป็นแบบแอร์กลมคลาสสิกนะคะ นี่เลย อู้ย้อนแสงนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะ สวยมากเนาะ ตอนนี้เป็นแดดบ่ายแล้วนะคะ ถัดมาที่หัวน็อตซอกประตูนะคะ สวยงามสวยเดิมไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขใดๆนะคะ แผงประตูก็สวยๆนะคะ แผงแผงประตูสีดำเนาะ กระจกออโต้บานคนขับนะคะ สวยมากๆนะคะ ทุกคน รถคันนี้เนาะ นิสสันมาร์ชผ่อนเพียง ห้าพัน บาทเนาะ สนใจก็สามารถทักมินมาได้เลยนะคะ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยเบาะผ้านะคะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้านะคะ ตัดแต่งลวดลายนะคะ สีเทาดำเนาะ สวยๆเลยนะคะ เบาะไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีชำรุดแต่อย่างใดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดี ไมล์เพียง ห้าหมื่น นะคะ แล้วเป็นรถปีใหม่ๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยนะ นี่เลย พรมดุมปูให้ทั้งคันเนาะ สวยๆ พร้อมใช้หัวน็อตซอกประตูนะคะ สวยเดิมไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขแต่อย่างใดนะคะ สวยๆเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะคันนี้ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้งคัน แล้วเป็นแม็กแต่งสวยๆสีดำแบบนี้นะคะ เออ แค่แม็กก็คุ้มแล้วบอกเลย ด้านท้ายนะคะ สปอยเลอร์หลังเด่นๆเลยนะคะ ทุกคน ไฟท้ายเนาะก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยๆ สีแดงนะคะ มือจับ ปลดฝาท้ายนะคะ แล้วก็โลโก้นิสสันมาร์ชนะคะ ยังอยู่ครบๆ ไม่มีหลุดร่วงไปทางไหน ที่ปัดน้ำฝนเส้นไล่ฝ้าให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบนะคะ อืด นี่มาดูกันในส่วนของฝาท้ายนะคะ หัวน็อตก่อนเลย หัวน็อตนะคะ สวยเดิมนะ เดิมๆกับตัวรถไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขแต่อย่างใดนะคะ รอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ เรียงสวยมากๆนะคะ นี่เลย สวยๆเลย ฝาท้ายระบบโชคอัพ กระจกไม่มีร้าวไม่มีแตกนะคะ นี่ สวยๆ ถ่ายให้ถ่ายกันให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนิสสันมาร์ชคันนี้เนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ใช้เงินจองรถคันนี้เพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ จองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบนะคะ คืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ ไม่มีริบมัดจำเด็ดขาดเลยนะคะ อึด อ่า เดี๋ยวพามาชมกันในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งของตัวรถนะคะ ก็ได้เป็นสีแดงสวยๆนะคะ ฝาน้ำมันนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับเนาะ ก็เป็นเติมเบนซินนะคะ คันนี้ สวยๆเลย อ่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สภาพรถใหม่ๆเลย ใช้งานเพียง ห้าหมื่น โลนะคะ รถสวยๆเลยนะคะ คันนี้ เบาะผ้านะคะ สีดำตัดมากับสีเทาสวยๆนะ นี่สภาพนะคะ ใช้งานน้อยนะคะทุกคน สภาพสวยๆ แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเนาะ เบาะอีกฝั่งนะคะ เบาะที่นั่งผู้โดยสารข้างคนขับเนาะทุกคนสวยๆ ได้เกียร์ออโต้ปีใหม่ผ่อนสบายนะคะ ไม่หนักเกินไปเนาะ สวยๆเลย เงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปผ่อนได้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปผ่อนได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆนะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติรับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ ทุกคนมีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือให้ฟรีอีกหนึ่งปีนะคะ พี่เบอร์ พี่เบอร์เปิดฝากระโปรงให้หน่อย เบอร์ เธอเปิดฝากระโปรงให้หน่อย นี่เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้เนาะ รถสวยๆ สภาพดีมากนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะ สนใจเข้ามาดูที่เต็นท์น้องมินได้นะคะ เสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดขายตัวเลขสลักเดิมๆนะคะ จากโรงงานให้เลยนะคะ สภาพด้านหน้าสวยเดิมนะคะ เครื่องแน่นตึบด้านหน้าแน่นตึบนะคะ ได้เครื่องเบนซิน พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ทุกคนเครื่อง พันสองร้อย เนาะ นี่เลยหัวน็อตนะคะ สวยๆ ไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเม็ดเบรกอาร์ตนะคะ เดิมๆ ฝากระโปรงเดิมนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะ พี่ๆท่านไหนเนาะที่สนใจนะคะ นิสสันมาร์ชคันนี้ผ่อน ห้าพัน นะคะ ทุกคนถูกๆเลย ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า ห้า นะคะ เป็นเบอร์ส่วนตัวของมินเองนะคะ ต่อสายตรงถึงมินเลยนะคะ ฝากนิสสันมาร์ชคันนี้ให้พิจารณากันด้วยนะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินนะคะ ไปสู่ สี่พัน Subscriber ด้วยกันค่ะ